เห็ดเพิ่งน้ำผึ้งนะคะพี่น้องจ้ะ ดอกงามงาม สีเหลืองงามหลายนะคะ ตัวนี้เห็ดเพิงด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ เห็ดเพิงเห็ดเพิงนะคะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะพี่น้องค่ะกำลังพอดีแกงนะคะทำนี่ เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้องพี่น้องค่ะ ตาอ่อนซ้อนนะคะดอกงามแห้ง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง ดอกกำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง นี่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 พี่น้องค่ะ งามคักงามนี่ ป้าดพี่น้องค่ะ งามอ่ะเรือหายนะคะ ขาเหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยป้าบ่เห็น หลานมาป้าเกือบเหยียบว่าสั่นเราบ่เห็นนะจ้ะ มันหลายหลายพี่น้อง นี่จ้า เนี่ยอยู่ขารถนี่เราบ่เห็น เนี่ย อุ้ย ป้าดพี่น้องคะเบิ่งแน่นี่ งามคักงามแน่จ้ะ งามคักงามแน่งามคักงามแน่พี่น้องคะ พุ่นนะคะน้ำหลานเก็บพุ่นนะจ้ะ นั่นค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยนะคะ
เน่าละ
ตรงนี้มัน แก่นะคะพี่น้องตัดเอาแต่ขามัน แก่แล้วเอาแต่ตัดเอาแต่ขา ปอดขาใหญ่คักพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย ติดเต็มตาแล้วพี่น้อง ขึ้นอยู่กลางกุ๊กใหม่ก็มีค่ะพี่น้อง จอดพี่น้องจ้าเบิ่งดอกมันพุ่น นี่คักนะคะ ขาบักอวบเลยจ้ะ ขาอวบคัก ดอกงามคักพี่น้อง ดอกใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง มันขาบนเนื้อขาบักใหญ่นะคะ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เต็มตะกร้าแล้วนะคะมีแต่เห็ดเพิงนะคะพี่น้องมีแต่กำดอกกำลังงามเลยนะจ๊ะพี่น้องค่ะกระตาบักใหญ่เลยนะคะพี่น้องค่ะ ประมาณจากยี่สิบกว่ากิโลได้จ้ะพี่น้องเพราะมันตาใหญ่นะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนได้จ้ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โลน้ำเนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปนะคะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ ป่านะคะป่าที่มาเก็บเห็ด บ๊ายบายค่ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ